หากเพื่อนๆชอบใจคลิป หนึ่ง บาทปะทะ หนึ่งล้านบาท แต่ไม่ได้กด subscribe ผมขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะคนที่ชอบดูแต่ไม่กด subscribe มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ขอทุกคนช่วยกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมและก่อนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมและลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการลงคลิปใหม่ถ้าทำหมดแล้วก็รับชมคลิปได้เลยครับผม กลับบ้านดีกว่าเฮ้ยนอนดีกว่าเว้ยเหนื่อย ไอ้ไอ้เอิร์ธอะไรฮะโนมันแล้วแล้วมันอยู่หน้าบ้านทำไมฮะไม่เข้าบ้าน ก็ก็คือจะมาสูดอากาศนะเพื่อนนะ สูดอากาศเหรอแล้วแล้วมีอะไรฮะเมื่อกี้ คือว่านายเห็นได้ไหมไหนอะเฮ้ย what หน้าอะไรอะ นั่นน่ะเหรอฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพื่อนมันตัวเหลืองๆเหมือนเออเดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดอ๋อมันเหมือนทองคำอ๋อทองคำนึกว่าอะไรแบบแปลกๆเหลืองๆเฮ้ยเออแล้วแล้วไงต่อก็อยู่กับเขาดีแล้วก็กลับเข้าบ้านดีกว่าเฮ้ยเพื่อนแต่น่าสนใจมากเลยนะไม่มีอ่าชาวบ้านคนไหนหรือว่าวิลเลจคนไหนมีสีทองเพื่อนนะเฮ้ยก็จริงนะแต่ว่า เออเรื่องของเขาดิแต่ว่าโอ้ยตามพื้นนี่มีทองเลยแสดงว่าแสดงว่าเขาสามารถเสกทองได้ใช่ไหมเออใช่ถ้าเราไปขอเขาดีๆแล้วก็เขาจะให้ทองเลยนะเออน่าสนใจเพื่อนนะเฮ้ยเพื่อนลองเข้าไปหาดิเออโอเคอืม <coughs> โอเคเดี๋ยวก็ได้ก็ได้สดจริงเลยเอาละเออคุณลุงครับลุงคุณลุงอ๋อว่ายังไง ลุงครับเออทองที่ลุงเดินมาเนี่ยเออผมขอได้ไหมลุงอืมจะเอาไปงั้นเหรอใช่ครับผมเออผมขอถามลุงลุงเป็นใครลุงฉันก็คือ lucky villager นะหรือว่าเออชาวบ้านที่โชคดีที่สุดนะอ๋อโชคดีที่สุดเหรอมีหน้าจะถือลังอลามเลยแต่ว่าแล้วแล้วอันนี้นี่คืออะไรลุงอันนี้คือ lucky block นะตัวลุงคือ lucky block กันเองนะฮะลุงคือ lucky block กับลุงแล้วแล้วไหน lucky block ลุงก่อนนะเอาล่ะถือว่าเธอเป็นคนแรกที่คุยกับฉันนะเอ้าผมเป็นคนแรกที่คุยกับลุงเหรอก่อนนะสงสัยลุงแบบไปสีทองมาเกิดไปเลยไม่มีใครคุยกับลุงกันนะอ๋อเองโอ้ดีนะที่คุยก่อนนุ่มให้มาคุย เอาละงั้นมันพอลุงไม่ได้อะไรอ่ะผมเหรอเออผมขอเศษทองได้ไหมลุงเอ้ยเดี๋ยวลุงให้เลยอันนี้เอาไป <laughs> ลุงต้องโม้เนี่ยเออเออเดี๋ยวนะ นี่ลุงเอาเอาเอาข้อยังไงลุง มันเป็นความลับมาลานเลย <laughs> โอ้งั้นเหรอลุงเอาละทีนี้ลุงจะให้อะไรมากมายเอาละลุงจะให้ lucky block ไปสุ่มนะเฮ้ย lucky block สุ่มมาโหยลุงดีเกินลุงโอ้จะดีเกินไปลุงนะนะถือว่าฉันจะได้คลายความเหงานะเอาละจงไปหาของดีแล้วมาแลกของกับฉันซะโอ้โห ลุงเป็น <laughs> จะดีกันไปนะลุงโอ้โหน้ำตาแทบไหลนะนะเอาละรับไปสิไหนลุงโอ้อุ้ยถ้าผมมีห้าพี่ผมผมสามารถมาแลกของได้นี่ลุงอ่าใช่นะเอาละลองสุ่มสักสิบหกสิบหกกล่องสิได้ครับลุงผมจะไม่ให้ลุงผิดหวังลุงอ่าโชคดีนะครับผมทำไมต้องโชคดีลุงก่อนนะบางทีเราอาจจะโชคดีเหมือนฉันก็ได้นะอ๋อก็เลยลุงได้ลุง lucky block นี่มันได้ของดีแน่นอนเลยเอาละไปสุ่มที่อ่าที่นี่กันนะสุ่มโอ้ what <laughs> ไม่เห็นดวงดีเลยอะไรครับเนี่ยโอ้ยอีกกล่องกันโอ้ what นี่ อะไรอะไรฮะเป็นอะไรฮะเป็นคิดว่าตัวเองเราใหญ่เขาจะเฟี้ยวเหรอเฟี้ยวเฟี้ยววะเฟี้ยวเฟี้ยวเหรออืม เออเป็นไงกระจอกจริงเลยแม่เรานี่มันเก่งจริงเลยโอ้ต่อไปกล่องต่อไปขอให้มีเอ่อโชคประทานพรมาสาธุโอ้โห เอ้ยเราคิดว่ากล่องใหญ่เลยไหนข้างในมีอะไร คงไม่ใช่ระเบิดใช่ไหมใช่ไหมโอ้โห ไอ้โดนดีโอ้โหว้าวโอ้ย ไอ้เพชรมามาอีกเม็ดเนี่ยยี่สิบสามเม็ดโอ้โหของเขาพอดีเลยอืม ยอดจริงเลยแต่ว่ายังสุ่มไม่หมดตอนต้องสุ่มวันนี้นี่เนี่ยเอออะไรนะอันไหนโชคดีนี่เลยตามคำศัพท์เลยขวาร้ายซ้ายดีโอ้ดีดีก็บ้าแล้ว <laughs> ดีก็บ้าแล้วโอ้โอ้ โอ้ดีก็บ้าแล้วครับพี่ดีก็บ้าแล้วพี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบแล้วโอเคขวาคือโชคดีนะครับไปเลยอุ้ยเพชรมากับไข่อุ้ยไข่มากับเพชรอุ้ยสี่สิบแปดเอ้ยสี่สิบสามเม็ดโอ้โหว้าวรวยแล้วเรารวยเราต่อไปอีกกล่องนึงกัน อีกกล่องหนึ่งจึ๊บเอ้ยฮนูนูอะไรอะฮนูฮีโร่ว้าวอีกสักอันนึงนี่อะไรอะผมไม่ใช่ระเบิดใช่ไหม ไม่ไม่มีระเบิดใช่ไหม เอ้ามีอะไรที่บอกให้อีกแล้วก็มีแอปเปิลทองด้วยว้าวเดี๋ยวนะถ้าเราเอาทองมาเปิดความโชคดีอะเออ เราสามารถบอกความโชคดีได้ว่าบอกดิอือหืออะไรโอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหนสิลุงว่าเราต้องโชคดีแน่ๆเราสุ่มกล่องนี้เอาละสุ่มดิมันเป็นไงเชียวสุ่ม โอ้ธนูอะไรอะธนู lucky bow อ่ะเออแต่เราไม่มีธนูแฮะช่ำเถอะสุ่มก่อนแล้วกันฮึบ โหมีแต่ปลา ปลารู้นี่แน่เฮ้ยอะไรอันมาไม่เอา เมนูดีเลยอุ้ยยาหลากสีก็ไม่เอามันอะไรไม่รู้ลองดิ ลองดู อืมน้ำยาน้ำส้มเอ้ยน้ำส้มสตรอเบอรี่ อืมอร่อยเอ่อมันนะเอ้ยในชั่นดีอยู่เออนี่อยู่อันนี้ก็ดีนี่ก็ดี <coughs> เฮ้ยนี่ก็ดีนี่ก็ดีเฮ้ยดีหมดเลยเว้ยโอ้ที่ไปเอาล่ะต่อไปกล่องต่อไปเออเดี๋ยวจะลองบวกโชว์อีกนิดนึง <laughs> นะบอกอีกนิดนึงนะโอเค มาแล้วจ้าอึ๊บโอ้ว้าว หุยเป็นประสาทเรื่องเงี้ยเก็บทองอืมเมื่อกี้เสียไปสามอันได้กลับมาอันนึงเนี่ยสุดยอดเลยอันนี้อะไรอ๋อได้ดาบ lucky sword ใช่ไหม lucky sword sword เอ้ยแมวน้องแมวโอ้ทองทองอู้หูทองทองทองเก็บทองทองสุดท้ายขอโชคดีแล้วนะฮึบอืมชุดเกราะเพชรโอ้ย ยิ่งกว่าดวงดีก็ครั้งนี้แหละโอ้โหตอนนี้ อัปเกรดความโชคดีแล้วก็โอ้โห อุ้ย นี่มันแจมแมวซะจริงเลยนี่มีแมวข้างๆด้วย <laughs> แจมแมวจริงเลย อ่ะ lucky sword ขอลองหน่อยสิไหนเอาตีใส่มะมึกปึ๊บโอ้โห โชคดีเนี่ยโอ้โหปล่อยไฟใส่น้ำสุดยอดจริงเลย lucky block นี้อืมต่อไปโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยปีละมิด lucky block โอ้โหยิ่งกระดวงดีอืมแม่ขอบคุณจริงๆเลยลุงที่ผมให้ของนี้มาเฮ้ยเจ๊บอืม สุ่มให้หมดก่อนเขาว่ากันนี่จึ๊บโอ้จึ๊บอืมโอ้ทองทองเยอะโอ้โอเคกล่องหนึ่งโอ้โหยโอ้ยโอ้ยอีกแล้วอ่ะโอ้ว้าวอีกกล่องหนึ่งเอ้ย slime what เอ้ย lucky block หายไปเลยโอ้ no โอ้แต่ว่าเมื่อกี้โดนดีแล้วเนี่ยเจ้าเลยอะไรอ่ะ ไม่ขึ้นเหรอฮัลโหลโอ้ทองโอ้ทองหนึ่งก้อน นี่อะไรอ่ะ เออ อะไรอะไร อะไรมันล่วงไปข้างล่างอะไรไม่ไม่ขึ้นเหรออะไรครับเนี่ยโอ้ย อ่านี้แล้วก็จะดวงดีพอสมควรนะอืมไม่สมควรอ่ะดีโคตรๆเลยตอนนี้อีกสักกล่องเป็นอะไรไปอีกสักกล่องว้าวเป็นสมุด กับ book เออเฮ้ยสมุด book อันนี้ดีกว่า bookshelf อืมโอ้ยเฮ้ย lucky sword ไปเลยนี่พ่อโอ้ยพลังของ lucky sword มันตั้งแจมจริงเลยอืม creeper ชัดเดตีจะตายเลยต่อไปสักกล่องเฮเบ เฮเบ เอามาทำอะไรมาเกี่ยวข้าวอ่ะเฮ้ย what it โอ้ย อุ้ยอุดเดียวดีแล้วแบบว่ามองข้างบนไงประสบการณ์บอกว่าต้องกันไว้ก่อนเอาละเอาเอาเอาเคบีไปกันแล้วที่กันบ่อยไปแล้วอีปุ๊บนี่แน่ เอาล่ะไหนๆแล้วแกบอกอีกแล้วสุ่มเลยกว่านะเฮ้ยเออสุ่ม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 ปุ๊บ ว้าวอุปกรณ์ไม้อ่ะอืมเกลือแฮะเกลือ เอาละเหลือกล่องนึงเอ้ยสองกล่องสุดท้าย <coughs> โอเคมาดิดึบวู้อะไรเนี่ย hero sword เหรอแต่ว่านะชอบ lucky sword มากกว่า lucky sword มันดูเท่กว่าเยอะเลย อันนี้คืออะไรอะสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วจุ๊บโอ้ฮันนู เอาล่ะทีนี้เราได้ที่ลองของว่าฮัน lucky bow เป็นไงลองเอามายิงสักที่ดิ อ่าที่ไหนดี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  เอายิง <laughs> ยิงไก่นะไม่ได้เอ้ย ยิงลุงยิงไม่ได้โอเคยิงมานะยิงแล้วจ้าฮึบโอ้ ไม่ไม่ออกมาเลยอ่ะโอ้ยอู้ อะไรเมื่อกี้ ยิงแล้วคุณไปรูกันเหรอโอ้โหโดนดีเลย โอเคต่อไปอืมอันนี้เอมุมอันนี้ยิงแล้วไปโอ้ โอ้ creeper ยิงอะไรยิงเป็นระเบิดโอ้โห แรงยิ่งกว่าแรงโอ้โห โหดเกินนี่ไงธนูระเบิดโอ้โห ออกแต่ให้ทีนทีแม่ใช้ดวงยิงเราดวงดวงมันจังดีจริงโอ้ยิงรัวยิงรัวยิงรัวอุ้ย มันดวงดีโอ้ยดวงดีจังเลยดวงอีกแล้วอีกแล้วอ่ะโอ้ย monster เอ้ย monster ก็มาดิครับ monster ก็มาดิครับก็มาดิครับ มาดิครับโอ้ เอา monster ไปอุ้ยอุ้ยระเบิดเลยโอ้ยอ่าลุงผมได้ของครบแล้วลุงลุงครับลุงอ๋อจะลงมาเอามาแลกมาขอบคุณครับลุงผมอยากจะสุ่มอีกสักหน่อยลุงอ๋อได้เลยอุ้ยโชคดีเหมือนกันนะเราเนี่ยแน่นอนครับลุงแม่ของดีมากมายลุงของบ้านลุง เอาผมขอแลกลุงมีอ่าลูกแก้ววิเศษโอ้ ลูกแก้ววิเศษโอ้ my god อื ม เยี่ยมมาแล้วเป็นดาบ infinity โอ้โหย อันนี้ถือว่าดีกว่าโชคดีแต่ว่าโชคดีมันเท่กว่า pickaxe สุดเทพ สุดท้ายคือปีกกันเหรอว้าวเราจะมีปีกแล้วขอบคุณมากครับลุงไม่เป็นไรอะเห็นหนุ่มล้อสุ่มแล้วมีความสุขเหลือเกินนะขอบคุณครับลุงโอ้โหปีกสุดเท่เอาละอีกสักหน่อยแล้วกันนะอีกสักสิบสิบกว่ากล่องได้เลยจะไปเลยหลานเอ้ยครับผมลุงโอเคมาสุ่มต่อดีกว่า บินดีกว่าฟึบบินไปแล้วจ้าไปสุ่มที่หนึ่ง ฟืบปุ๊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 บโอเคเอาละตรงนี้เลยสุ่มไปเลยจ้าอุ้ย ender chest ของดี นี่ก็ของดีเฮ้ยบ๊อบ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 ว่าไงบ๊อบโอ้ยบ๊อบ อะไรบ๊อบอะไรบ๊อบทำอะไรบ๊อบทำอะไรบ๊อบทำอะไรเอาละ infinity sword ไปเลยลูกพ่อ จึงโอ้บ๊อบตายเลย <laughs> กระจอกจริงๆเลยไอ้จุ๊บต่อไปโอ้ หมาหมา โอ้ยน้องน้องน้องหมาโอ้ไม่เป็นไรน้องหมา เอาละเราจะเป็นน้องหมาของน้องหมาครับผมต่อไปจึ๊บอืม lucky sword แล้วไม่เอาโถ่เอ้ยต่อไปอ่ะ อ่า hero sword ไม่เอาได้ซ้ำแล้วโอ้นี่ก็ซ้ำเหมือนกันเนี่ย เอ้ยนี่ก็ซ้ำแต่นี่คือเป็นของที่เป็นอ่าดินเนอร์สบายเนี่ยอืมก็น่าจะโชคดีอยู่โชคดีมากๆแหละแต่ผมไม่สนโอ้ว้าว เฮ้ยอะไรทำอะไรทำอะไรฮะทำอะไรทำอะไร ทำอะไรเมื่อกี้อะไรฮะดีนะมี pickaxe ที่โหดที่สุดในโลกออกไปไม่ได้เนี่ยโอ้ยแต่เมื่อกี้ถ้าติดไม่มี pickaxe นี้แล้วก็ ender ก็จำเป็นนะอืม ลองอะไรจะหมาน้อยฮะ โอเคไม่มีโอ้เพชรอีกแล้วแจมสุดยอดว้าวหมู โอเคอึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บอึ๊บเออจะ เอาวันแรกอะไรอ่ะตอนแรกดิอึ๊บปึ๊บปึ๊บอึ๊บจึ๊บอึ๊บปึ๊บ อ๋อไม่รู้ไม่ <laughs> โอ้ยปาปิตี้ no โอ้อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอ โอ้ no สูงเงิน โอ้โอ้ big magma เออโอ้ยอ้า อ้า เฮ้ยว่าไงเพื่อนว่าไงโอ้ตายเลยตัวเอ้ย เกิดมาปุ๊บตายปุ๊บเลยโอเคสามกล่องสุดท้ายเอาล่ะมาเปิดเดี๋ยวสามกล่องดีกว่าหนึ่งสองสามปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้อะไรเนี่ยมีเบคอนเอ้ยบีคอนแล้วก็มีอะไรอ่ะอ่าไข่มังกรแล้วจะมีอะไรเนี่ยอ่ารองเท้าฮีโร่โอเคใส่ไปว้าวลุงดีเลยเราเนี่ยฮะโอ้ขอบคุณนะลุงโอ้โหไม่ไม่เชื่อว่าเราจะเจอ lucky lucky villager เนี่ยแม่โอ้ชาวบ้านโชคดีที่โชคดีสุดในโลกโอ้ยผมรักคุณลุง